สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปยามหนูค่ะ อันพอดีพ่อใหญ่เพิ่นใส่หนูไว้นะคะ ไปเบิ่งว่ามันสิได้บ่เพิ่นดักหนูไว้บ่แม่นไปยามหนูบ่แม่นไปยามไส้เด้ค่ะ เบิ่งคลิปวิดีโอของหมู่หลายอะนะไปหาใส่เบ็ดใส่ใส่หนูน่ะค่ะ แล้วก็ใส่อันไหนปลาไหลน่ะ ใส่เอียนค่ะ ก็เลยลืมไปว่าอันนี้ไปถ่ายคลิปดักหนูเพิ่นดักแนวใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะพี่น้อง อันนี้ค่ะพ่อใหญ่เราใส่หนูมันมากินข้าวได้นาล่ะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นดักหนูจั่งใดนะคะพี่น้อง
ถ่ายทอดสดบ่
บ่ค่ะ ถ่าย ถ่าย YouTube ค่ะ ลง YouTube
อืม
เดี๋ยวนะ
อืม
โอ๊ยหกหกเดะล่ะ อันนี้เพิ่นขุด
ไหนล่ะ
อันนี้ขุดเฮ็ดหยังคะนี่ ขุดดักหนูบ่ นี่อันนี้
ไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้
บ่วงดักหนู
เบิ่งหนูเบิ่งกันนะ
อ่ะ
นี่บ่วงมันเป็นจั่งซี้ค่ะ เอ้า บัดเวลามันถูกมันสิเป็นจั่งใดพ่อใหญ่
เวลามันถึกมันก็ดึกอันนี้คลองเขาเลย
บ่
อ่า
ใส่จัก ดักไว้จักอัน
หลายอยู่
บ่
อืม
อุ๊ย
ถ้าเขาไม่เอาไปก่อนละติดแน่นอนล่ะ
เดี๋ยวพี่
มันก็ไปแล้วนี่ไม่มีหรอก
เคยได้บ่
เออแต่ก่อนมันก็เคยได้อยู่ธวัชชัยนะอืมอืม
สองไม้ค่ะพี่น้อง อันนี้ได้สองไม้ละโอ้ยสามไม้ล่ะ
อืม
เบิ่งไม้ที่สามนะ ไม้ที่สามสิได้บ่สิหมานบ่พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ
เขาเอาไปก่อนแล้วเขาเอาไปก่อนแล้ว
ถ้าลุ้น อ๋อ เขาเอาไปก่อนเหรอ
อ่าเขาขุดเอาไปก่อนแล้ว
นี่
มันหนีแล้วมันหนีแล้วอ่า
ไม้ที่สี่ค่ะ อืม
โอ้ไม่มีร่องรอยหรอกอืม
ไม้ที่ห้าพี่น้อง ถ้าลุ้นเด้อค่ะ ว่า
<laughs>
สิได้บ่
สงสัยไม่ผ่านละมั้ง ไหน
เบิดแล้วบ่พ่อใหญ่
ทางนี้คือหมายไหวนะ ก็ไม่เห็นล่ะ โอ
นี่เด้พ่อให้ญ่นี่ไม้ที่หกค่ะ
ยนี่เด้โอ้ ย โอ้ยไม่ผ่านหรอก อุ้ย ออกนี้ไปก่อนแล้วนี่
โอ้ยเสียดายเนาะ
อืม เอาไปกินหมดแล้ว
เบิดแล้วบ่พ่อใหญ่
ฮะ ยังอยู่หลังเดียววะ
เจ็ด เจ็ดแล้วเด้อค่ะ
<laughs> นี่เหรอ ไม่ผ่านล็อกไม่ผ่านล็อก
สุดท้ายถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิหมานบ่
โอ้ยไม่มีไม่มี
แปดค่ะ
<laughs>
บ่ได้โอ้ย ว่าสิได้เห็นหนูเนี่ย
อืม เลยไม่เห็นเลย
อ้าวยังมีเหลืออีกบ่คะ
เออยังว่าอยู่นี่ ใช้ไม่ได้แล้ว
มันหกค่ะพี่น้องนี่
หมดแล้วหมดแล้ว
ยืนถามเมิดแล้วค่ะ
ไม่ผ่านหรอกไม่ผ่านหรอกเอาไปก่อน
บ่หมานเลยมื้อนี้
เออ เอาไปก่อนแล้ว หมดแล้ว เขาได้ลูกทั้งหกเจ็ดตัวนู่น แต่ไม่ได้แม่ไม่ได้ นี่ไปอยู่ทางอื่นแล้ว ไม่ผ่านไม่ผ่าน สองสามแปดหลัง
แม่ แปดหลังทั้งหมดค่ะ
อ้าวแปดหลัง
แปดไม้บ่ได้พ่อโตค่ะพี่น้อง
ไม่ได้พอโต
<laughs>
<laughs>
ค่ะสำหรับคลิปนี้มะลิก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม และกดไลค์นะคะให้กับมะลิค่ะก็อย่าลืมกด ติดตามแล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมะลิแน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ